สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูเดือนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในบทที่สี่นะคะ ตามหาตอนอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ ขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ เมื่อนักเรียนเปิดเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านพยัญชนะกันก่อนเลยนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะ พยัญชนะตัวแรก ขอไข่ อ่านว่าขอ ถัดมาเลยนะคะ ฉอชิง อ่านว่าฉอ ถอถุง อ่านว่าถอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ถัดมานะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมสีส้ม พยัญชนะตัวแรกนะคะ คอควาย อ่านว่าคอ ถัดมาเลยนะคะ งองู อ่านว่างอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ พอพาน อ่านว่าพอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ และวอแหวนนะคะ อ่านว่าวอ เก่งมากค่ะ ถัดมานะคะ อ่านสระ สระตัวแรกนะคะ คือสระโอ อ่านว่าโอ สระตัวที่สองนะคะ สระไอ อ่านว่าไอ และสระตัวที่สามนะคะ สระไอ อ่านว่าไอ ซึ่งสระไอตัวแรกนะคะ เราจะเรียกว่าสระไอไม้มะลาย และสระไอตัวที่สองนะคะ เรียกว่าสระไอไม้ม้วน ซึ่งสระทั้งสามตัวนี้นะคะ เป็นสระเสียงยาว เรามักจะเขียนสระนี้นะคะ ไว้หน้าพยัญชนะ อ่านเลขไทย เลขหนึ่งนะคะ อ่านว่าหนึ่ง เลขสอง อ่านว่าสอง เลขสาม อ่านว่าสาม เลขสี่ อ่านว่าสี่ เลขห้า อ่านว่าห้า ถัดมาเลยนะคะ เลขหก อ่านว่าหก เลขเจ็ด อ่านว่าเจ็ด เลขแปด อ่านว่าแปด เลขเก้า อ่านว่าเก้า และเลขสุดท้ายนะคะ เลขสิบ อ่านว่าสิบ เก่งมากค่ะเด็กๆ หน้าถัดไปนะคะ หน้าที่สามสิบแปด อ่านแจกรูป เดี๋ยวเรามาอ่านแจกรูปสระตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ คือสระโอนะคะ โดยเราจะอ่านเป็นแถวยาวลงมานะคะ ตัวแรกนะคะ กอไก่ กอ โอ โก ถัดมาเลยนะคะ จอ โอ โจ ตอ โอ โต บอ โอ โบ ปอ โอ โป อ โอ โอ ชอ โอ โช ขอ โอ โข หอ โอ โห งอ โอ โง นอ โอ โน และคำสุดท้ายนะคะ มอ โอ โม ถัดมาเลยนะคะ สระไอไม้มะลาย กอ ไอ ไก จอ ไอ ใจ ดอ ไอ ได ตอ ไอ ไต บอ ไอ ใบ ปอ ไอ ไป อ ไอ ไอ ขอ ไอ ไข หอ ไอ ไห งอ ไอ ไง นอ ไอ ใน และคำสุดท้ายนะคะ มอ ไอ ไม สระสุดท้ายนะคะ สระไอไม้ม้วน โดยเราจะนำพยัญชนะนะคะบางตัวมาประสมกับสระไอไม้ม้วน ซึ่งเป็นคำที่พบเจอบ่อย หรือคำที่มีความหมายนะคะ คำแรกนะคะ คำว่าใจ จอ ไอ ใจ ดอ ไอ ได ถัดลงมาเลยนะคะ บอ ไอ ใบ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสีส้ม นอ ไอ ใน เก่งมากค่ะเด็กๆ หน้าถัดมานะคะ หน้าที่ สามสิบเก้า อ่านสะกดคำนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านสะกดคำคำแรกกันเลยนะคะ คำแรก โต พยัญชนะคือ ตอเต่า สระคือ สระโอ สะกดว่า ตอ โอ อ่านว่า โต คำถัดมาเลยนะคะ คำว่า โค พยัญชนะคือ คอควาย สระคือสระอะไรคะ สระโอ สะกดว่า คอ โอ อ่านว่า โค คำว่าไป พยัญชนะคือ ปอปา สระคือ สระไอ ไม้มะลาย สะกดว่า ปอ ไอ อ่านว่า ไป คำว่า ไว พยัญชนะคือ วอแหวน สระคือ สระไอ ไม้มลาย สะกดว่า วอ ไอ อ่านว่า ไว คำถัดมาเลยนะคะ คำว่า ใจ พยัญชนะคือ จอจาน สระคือ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า จอ ไอ อ่านว่า ใจ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่า ใย พยัญชนะคือ ยอยักษ์ สระคือ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า ยอ ไอ อ่านว่า ใย เมื่อเราอ่านสะกดคำกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ คำแรกนะคะ ใบโบก นักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะ ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ใบโบก โยกไป ไถนา ธานี มีโค โลเล เวลา หาแพ เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัด ทักษะภาษานะคะขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้าที่ หกสิบสอง นะคะ เมื่อนักเรียนเปิดเจอแล้ว ลงมือทำได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ